วันนี้นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ลงพื้นที่ไปยังจังหวัดภูเก็ตค่ะเพื่อที่จะขอบคุณทุกคะแนนเสียงในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะคะโดยการเดินทางลงไปครั้งนี้ก็ได้มีการพูดคุยกับภาคเอกชนแล้วก็นักธุรกิจด้านการท่องเที่ยวด้วยท่ามกลางผู้สนับสนุนพรรคที่มาให้การต้อนรับกันอย่างคับคั่งติดตามจากคุณพัชราจิกคำค่ะรายงานสดจากอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตค่ะคุณพัชราคะ
ค่ะตอนนี้คุณพิธาแล้วก็ว่าที่สสพรรคก้าวไกลนั้นก็ยังคงอยู่ระหว่างการประชุมหารือร่วมกับภาคเอกชน เพื่อที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยวในอนาคตของจังหวัดภูเก็ตค่ะ ขณะที่บรรดาแฟนคลับหรือว่าด้อมส้มชาวภูเก็ตนั้นก็พบว่าวันนี้เป็นไปอย่างคึกคักทีเดียวค่ะ อยากจะชวนคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะ
แล้วในเมื่อให้กันมาขนาดนี้ 40% ของพี่น้องชาวภูเก็ตให้ความไว้วางใจพรรคก้าวไกลมาผมขอสัญญาว่าจะไม่ทำให้ไข่มูฟเมนต์นี้ผิดหวังแน่นอน
นี่เป็นลีลาของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลค่ะตอนที่มีการลงพื้นที่ไปยังสนามฟุตบอลหน้าที่ว่าการอำเภอกระทู้เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเพื่อพบปะขอบคุณชาวภูเก็ตค่ะที่ลงคะแนนเสียงเลือกพรรคก้าวไกลและได้ว่าที่สสของภูเก็ตทั้ง3เขตในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาค่ะซึ่งนายพิธาบอกว่าถือว่าได้คะแนนมากกว่าปี 2562 กว่าเท่าตัวและเป็นการทำได้อย่างประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะขณะที่บรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างคึกคักค่ะมีบรรดาแฟนคลับมารอให้การต้อนรับนายพิธาแล้วก็ทีมงานพรรคก้าวไกลค่ะหลายคนแต่งตัวโทนสีส้มแล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ของพรรคมาส่งเสียงให้กำลังใจถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแล้วก็จับมือขอลายเซ็นนายพิธากลับไปเป็นที่ระลึกด้วยค่ะ โดยระหว่างการปราศัยค่ะนายพิธากล่าวว่าจะเดินหน้าตามนโยบายที่ได้หาเสียงไว้ โดยเฉพาะในการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นบริหารงานอย่างคล่องตัวและพัฒนาให้จังหวัดภูเก็ตนั้นมีความพร้อมสำหรับการท่องเที่ยวเป็นไข่มุกของชาวโลกค่ะรวมทั้งมีการพูดถึงการจัดงาน เอ็กโป 2028 ที่กำลังจะมีการคัดเลือกประเทศเจ้าภาพซึ่งไทยนั้นส่งจังหวัดภูเก็ตร่วมคัดเลือกด้วยค่ะแล้วก็เชื่อว่าหากมีโอกาสได้จัดงานในครั้งนี้จังหวัดภูเก็ตก็มีความพร้อมและจะได้ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นค่ะ ซึ่งนายพิธาเองก็ยังกล่าวว่าหน้าที่ของรัฐบาลใหม่นั้นยังคงต้องเดินหน้าในเรื่องของเศรษฐกิจสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะรวมทั้งเน้นย้ำในการแก้ไขปัญหายาเสพติดแล้วก็คอร์รัปชันในพื้นที่ด้วยค่ะ
ยังมีอีกสองคอควายที่จะต้องเอาออกไป อันที่หนึ่งก็คือค้ายาต้องหมดไปจากภูเก็ต คอควายที่สองก็คือคอร์รัปชันต้องหมดไปจากภูเก็ต นโยบายต่อสู้กับสองคอควายนี้ไม่ว่าจะเป็นการค้ายาหรือคอร์รัปชันสั้นๆเพียงแค่4พยางค์รังสิมันต์โรม กระจายอำนาจปัญหาของคนภูเก็ตก็ต้องให้ลูกหลานคนภูเก็ต
ขณะที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะนายพิธาแล้วก็ทีมงานพรรคก้าวไกลนั้นได้มีการประชุมร่วมกับสมาคมธุรกิจด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตค่ะเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลและแนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาของจังหวัดภูเก็ตซึ่งหลังจากเสร็จการประชุมก็มีการแถลงข่าวร่วมกันค่ะซึ่งทางภาคเอกชนนั้นได้มีการสะท้อนค่ะว่าอยากให้มีการสนับสนุนแก้ไขปัญหาด้านโครงสร้างพื้นฐานการจราจรติดขัดที่ยังเป็นอุปสรรคของการท่องเที่ยวค่ะและเป้าหมายในระยะสั้นนั้นก็คือการดึงนักท่องเที่ยวกลับมาให้ได้มากที่สุดค่ะ และหลังจากมีการประชุมเสร็จสิ้นแล้วค่ะหลังจากนี้ค่ะกำหนดการของพรรคก้าวไกลนั้นก็จะเดินทางไปที่ตลาดชิวาค่ะเพื่อที่จะพบปะประชาชนขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ได้มีการโหวตให้กับพรรคก้าวไกลต่อไปค่ะ
ขอบคุณคุณพัสราค่ะ